เสียงลมหายใจสั่นของผู้หญิงคนหนึ่ง คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี้ ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก ลินยืนตัวเปียกอยู่ใต้หลังคาร้านมินิมาร์ทเก่าๆ มือเธอสั่น โทรศัพท์ในมือขึ้นข้อความสุดท้ายจากคนที่เธอไว้วางใจที่สุดในชีวิต ลิน เราต้องขอโทษนะเราไม่ช่วยอะไรได้จริงๆ ประโยคสั้นๆที่เหมือนมีดเฉือนกลางหัวใจ ขณะเดียวกัน เสียงเด็กชายอายุ5 ขวบที่เกาะชายเสื้อเธอแน่น เอ่ยถามด้วยเสียงเบาๆ แม่ เราจะกลับบ้านได้ไหม ลินย่อตัวลง จับมือเล็กๆของลูกไว้ แต่เธอไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร เพราะบ้านที่เคยมี วันนี้ถูกล็อกด้วยกุญแจของเจ้าของใหม่ กุญแจที่เพื่อนรักของเธอเป็นคนเซ็นเอกสารแทน ลมฝนพัดแรง กลิ่นดินเย็นชื้นอบอวล หัวใจของลินหนักจนแทบยืนไม่ไหว และความจริงก็โหดร้ายกว่านั้น เพราะคนที่หักหลังเธอ ไม่ใช่ใครอื่น แต่คือมินเพื่อนรักที่เคยสัญญาว่าจะอยู่กับเธอในวันที่ลำบากที่สุด เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อ2 เดือนก่อน มินคือเพื่อนสนิทที่ลินไว้ใจเหมือนครอบครัว ทั้งคู่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ชั้นประถม ลินผ่านช่วงชีวิตที่ยากลำบาก แต่มีมินคอยอยู่ข้างๆ มินผ่านการอกหักหลายครั้ง ก็มีลินคอยปลอบใจ จนคนรอบตัวมักพูดกันว่า เพื่อนคู่นี้คงไม่มีวันหักหลังกันแน่ๆ แต่ความจริงคือ มนุษย์เปลี่ยนไปได้ง่ายกว่าอากาศหน้าฝน ลินทำงานหนักแทบทุกวัน เพื่อจ่ายค่าดูแลแม่ที่ป่วย และเลี้ยงลูกชายเพียงลำพัง ในวันที่เงินขาดมือ มินเสนอช่วย และลินก็เชื่อแบบไม่ระวัง มินเสนอให้เธอใช้ชื่อของมินค้ำเอกสารบ้าน เพื่อให้ลินกู้ต่อได้ เพราะลินมีภาระหลายอย่าง มินพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจ เหมือนคนที่หวังดีจริง เหมือนเพื่อนที่ไม่เคยคิดร้าย ลินเชื่อ ลายเซ็นถูกลง เอกสารถูกยื่น บ้านยังคงอยู่ ทุกอย่างเหมือนจะดี จนวันที่ลินถูกไล่ออกจากงาน บริษัทปิดตัวกระทันหัน รายรับหายไป แต่ค่าใช้จ่ายยังคงวิ่งมาทุกวัน ลินไปหามิน หวังเพียงกำลังใจสักเล็กน้อย แต่กลับพบว่า มินเริ่มตีตัวออกห่าง ไม่รับสาย ไม่ตอบแชท จนลินต้องไปหาเองถึงคอนโด ประตูเปิดออกเพียงเล็กน้อย ใบหน้าของมินเต็มไปด้วยความลังเล สายตาที่ลินได้เห็น ไม่ใช่สายตาของเพื่อนอีกต่อไป มิน ขอให้เราผ่อนบ้านต่อก่อนนะแค่2 เดือนเดี๋ยวเราหางานใหม่ได้ แต่คำตอบของมิน กลับเป็นคำที่ลินจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ลินเราก็มีชีวิตของเราเราไม่อยากเดือดร้อนถ้าเธอไม่มีเงินก็ปล่อยบ้านคืนไปเถอะ มันคือความเย็นชา ที่แทงเข้ากลางหน้าอกลิน เธอพยายามร้องขอ อธิบาย อ้อนวอน แต่คำตอบสุดท้ายก็เหมือนประตูที่ปิดใส่หน้า 3 วันต่อมา เมื่อเธอกลับจากหางาน กุญแจบ้านของเธอก็ไขไม่ออกแล้ว ชื่อเจ้าของใหม่ที่ยื่นขอเปลี่ยนสัญญา คือมิน เพื่อนที่บอกว่าเธอคือครอบครัว ในคืนที่ลินกับลูกยืนตากฝนด้วยหัวใจแตกสลาย รถหรูคันหนึ่งก็แล่นเข้ามาจอดไม่ไกล กระจกถูกลดลง และใบหน้าที่โผล่ออกมาทำให้ลินนิ่งงัน เป็นมิน แต่ก่อนที่ลินจะเอ่ยอะไร เสียงชายจากเบาะข้างหลังก็ดังขึ้น คุณโกงเพื่อนตัวเองเพื่อเอาบ้านไปขายต่อใช่ไหมมิน เสียงนั้นเย็นเฉียบ และเป็นเสียงที่ลินไม่เคยได้ยินมาก่อน มินหน้าถอดสีทันที เหมือนความลับที่ซ่อนไว้ ถูกเปิดโปงกลางสายฝน เหตุการณ์ตรงหน้า คือจุดเริ่มต้นของกรรมที่ย้อนกลับมาเร็วกว่าที่ใครคาดคิด ฝนยังคงตกโปรยปราย ลินกับลูกชายยืนตัวสั่นอยู่บนฟุตบาท สายตาของมินมองมาที่เธอเต็มไปด้วยความกลัว แต่ไม่ใช่ความกลัวจากการถูกลินโกรธ แต่มันคือความกลัวจากการถูกจับผิด ถูกเปิดโปง ชายคนนั้นที่อยู่ในรถก้าวออกมา แต่งตัวอย่างเรียบร้อย แต่สายตาของเขาเย็นเยียบ และเต็มไปด้วยอำนาจบางอย่าง คุณคือมินใช่ไหม เขาถาม น้ำเสียงเฉียบคมเหมือนมีดทำให้มินสะดุ้ง มินพยายามเถียง แต่ชายคนนั้นยกเอกสารขึ้นมา เอกสารการโกงการขายบ้านโดยไม่แจ้งลิน และหลักฐานการกระทำทุกอย่างที่มินพยายามซ่อน ลินมองสิ่งนั้นด้วยสายตาแทบไม่เชื่อ หัวใจที่เคยแตกสลาย กลับรู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างต่อกลับเข้าที่เดิม ความรู้สึกเจ็บปวดจากการถูกเพื่อนหักหลัง เริ่มเปลี่ยนเป็นความรู้สึกของความยุติธรรม มินยืนตัวแข็ง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ความหยิ่งโส ความเห็นแก่ตัว ถูกชำระ กลางสายฝน ลินก้มลงมองลูกชาย เห็นเขายิ้มเล็กๆแม้ฝนจะเปียก เด็กชายจับมือแม่แน่น เหมือนบอกว่า แม่ไม่ต้องกลัวแล้วเรามีกันและกัน และในความมืดของคืนที่เต็มไปด้วยฝน มินถูกลากออกไป โดยชายที่ดูเหมือนผู้พิพากษา แต่แท้จริงคือคนที่เธอเคยคิดว่าจะไม่มีวันเข้ามายุ่งกับชีวิตเธอ ลินเดินกลับไปที่ลูกชาย ฝนเริ่มซา แสงไฟจากร้านมินิมาร์ทสะท้อนบนพื้นเปียก มันวาวราวกับเป็นสัญญาณ ว่าชีวิตยังมีโอกาสเริ่มใหม่ เธอรู้แล้วว่า ความเจ็บปวดความสูญเสีย และความทรยศ ไม่สามารถทำให้เธอตกต่ำตลอดไป ในเช้าวันถัดมา ลินตื่นขึ้นด้วยหัวใจหนักแน่นกว่าเดิม เธอมีลูกชายอยู่ข้างๆ มีความจริงที่ไม่สามารถโกงได้ และมีความหวังที่จะสร้างชีวิตใหม่จากเศษซากของอดีต เธอไม่โกรธแล้ว เธอไม่ได้เกลียด แต่เธอเรียนรู้แล้วว่า คนที่เราคิดว่าเป็นเพื่อนแท้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่กับเราในวันที่มืดที่สุด และแม้โลกจะโหดร้าย หัวใจของแม่และลูกยังคงแข็งแรงกว่าอดีตใดๆ ลินเริ่มวางแผนชีวิตใหม่ เธอเชื่อมั่นว่าต่อให้ไม่มีบ้านใหญ่หรือเงินมากมาย แต่หัวใจของเธอและลูกเพียงพอจะสร้างความสุขได้ วันแรกหลังฝนตก เธอถือร่มพาเด็กชายเดินไปที่ตลาดเล็กๆ ทั้งสองเลือกผักสด ทั้งสองหัวเราะกับกลิ่นหอมของอาหารเช้า แม้เป็นความเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความทรงจำเรื่องมิน ยังคงอยู่ แต่ลินเริ่มเข้าใจแล้วว่า ชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครคนเดียว ความเจ็บปวดที่ผ่านมา กลายเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้ง และแล้วโอกาสก็เข้ามา ชายสูงอายุคนหนึ่งจากร้านใกล้บ้าน ที่เคยสังเกตเห็นความขยันของลิน เดินเข้ามาพร้อมยิ้มอ่อนโยน คุณลินใช่ไหม ผมเห็นคุณทำงานหนักมานาน ผมมีโอกาสให้คุณลองทำงานเล็กๆก่อน ถ้าทำดีเราจะขยายให้คุณมีรายได้มั่นคง ลินมองสายตาของชายคนนั้น หัวใจเต้นแรง ทั้งดีใจทั้งระแวง แต่เธอรู้แล้วว่า ครั้งนี้เธอจะไม่ไว้ใจใครจนหมดตัวอีก เธอพาลูกชายกลับบ้าน นั่งลงที่โต๊ะไม้เก่าๆ ลูบหัวเขาเบาๆ และพูดว่า เราเริ่มใหม่ได้แล้วนะ ลูกชายของแม่ เด็กชายยิ้ม ดวงตาใสซื่อมองแม่ เหมือนบอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันเสมอ และในใจลิน เธอรู้ว่ากรรมอาจจะย้อนกลับไปหาคนที่ทำผิด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือเธอได้เรียนรู้ว่า ความรักและความมุ่งมั่น สามารถสร้างชีวิตใหม่ แม้จากความเจ็บปวดที่ลึกที่สุด คืนหนึ่ง เธอนั่งมองดาวบนท้องฟ้า ฝนหยุดแล้ว ลมเย็นพัดผ่าน ลินยิ้มให้กับความเงียบสงบ พร้อมคำมั่นสัญญาในใจว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่จะไม่ยอมแพ้ และลูกจะเติบโตขึ้นด้วยหัวใจแข็งแรง และเต็มไปด้วยความหวัง วันต่อมาลินเริ่มทำงานใหม่อย่างตั้งใจ เธอพยายามเรียนรู้ทุกอย่าง แม้จะเหนื่อยล้า แต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน ลูกชายเธอไปโรงเรียนด้วยรอยยิ้ม และทุกครั้งที่กลับบ้าน เขาจะวิ่งเข้ากอดแม่ บอกเรื่องราวเล็กๆของวันนั้น ทำให้ลินรู้ว่า ความสุขบางครั้ง มาจากสิ่งเล็กๆรอบตัว แต่แล้ว โลกก็ยังไม่ปล่อยให้เธอสงบง่ายๆ มินที่เคยหักหลัง พยายามกลับมา ส่งข้อความมาขอโทษ บอกว่าเสียใจที่ทำลายความเชื่อใจของลิน ลินมองหน้าจอมือถือ ใจเธอสั่น แต่ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เป็นความเข้มแข็ง เธอพิมพ์ตอบกลับสั้นๆ เราไม่ต้องการคำขอโทษอีกแล้ว ชีวิตเราเดินต่อไปเองได้ ข้อความนั้นไม่เพียงแค่ตัดขาดมิน แต่ยังตัดความเจ็บปวดเก่าที่เกาะกินหัวใจเธอมานาน วันหนึ่ง เมื่อเธอเริ่มรู้สึกมั่นคงขึ้น ชายสูงอายุจากร้านตลาดพาเธอไปพบกับคนที่สามารถช่วยให้ธุรกิจเล็กๆของเธอเติบโต ลินเห็นโอกาส และในใจเธอรู้ว่า ครั้งนี้ เธอจะไม่พลาดอีก คืนหนึ่ง หลังจากปิดร้าน ลินนั่งอยู่กับลูกชาย มือเล็กๆของเขากุมมือแม่แน่น และเธอก็ได้บอกเขาด้วยเสียงอบอุ่น แม่สัญญา เราจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และแล้ว ในค่ำคืนที่สงบ ดวงดาวส่องสว่าง ลินรู้สึกถึงความหวัง ความเจ็บปวดในอดีต กลายเป็นบทเรียน และหัวใจแม่กับลูก แข็งแรงมากกว่าที่เคย เวลาผ่านไปหลายเดือน ลินเริ่มสร้างชีวิตใหม่อย่างมั่นคง ร้านเล็กๆของเธอเริ่มมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ เสียงหัวเราะของเด็กๆในร้าน กลายเป็นเสียงเพลงแห่งความหวังสำหรับเธอ ลูกชายของเธอเริ่มเติบโตขึ้น เขาเข้าใจโลกมากขึ้น และเรียนรู้ว่า แม้คนบางคนจะหักหลัง แต่ความรักของครอบครัว สามารถเยียวยาและทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นได้ บางวัน เธอนั่งมองฝนตกเบาๆ และนึกถึงมิน อดีตเพื่อนรักที่เคยหักหลัง ลินไม่โกรธแล้ว เธอแค่รู้สึกสงสาร เพราะเธอเข้าใจว่า คนที่ทำร้ายคนอื่น สุดท้ายก็ต้องเจอกับกรรมของตัวเอง ชีวิตของลินไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เธอมีความสุขอย่างแท้จริง ความยากลำบากที่ผ่านมาทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น และเรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง คืนหนึ่ง เมื่อเธอนั่งอ่านนิทานให้ลูกฟัง ลูกชายยิ้ม และกอดแม่แน่น ลินรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แท้จริง หัวใจที่เคยแตกสลาย กลับเต็มไปด้วยความหวังและความรัก ลินถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ไม่มีใครทำร้ายเราได้ตลอดไป ถ้าเราไม่ยอมให้เขาทำ และในค่ำคืนที่เงียบสงบ ดวงดาวส่องแสง ฝนหยุดแล้ว ลินกับลูกชายกำลังเริ่มชีวิตใหม่ ด้วยหัวใจที่แข็งแรงและเต็มไปด้วยความหวัง วันหนึ่งขณะที่ลินกำลังจัดร้าน มีจดหมายใบหนึ่งวางอยู่บนเคาน์เตอร์ เธอหยิบขึ้นมาอย่างสงสัย เปิดออกแล้วพบข้อความเขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคย ลิน ขอโทษจริงๆที่ฉันเคยทำร้ายเธอฉันเสียใจที่เห็นเธอแข็งแกร่งขึ้นโดยไม่มีฉัน ลินหยุดอ่าน หัวใจเต้นแรง แต่ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะเธอรู้สึกถึงความชัดเจน ชัดเจนว่า มินไม่มีอำนาจเหนือลินอีกต่อไป เธอวางจดหมายลง มองลูกชายที่เล่นอยู่ใกล้ๆ และหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะของแม่และลูก กลายเป็นสัญญาณของชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และความเจ็บปวดทั้งหมด ถูกทิ้งไว้ในอดีต ลินเริ่มตระหนักว่า บางครั้งคนที่เรารักที่สุด ก็สามารถทำร้ายเราได้มากที่สุด แต่ชีวิตไม่ได้หยุดเพียงเพราะความทรยศ ทุกเช้า เธอลุกขึ้นทำงาน ทุกค่ำ เธอกอดลูกแน่น ทุกคืน เธอฝันถึงอนาคตที่สดใส และทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน ลินรู้สึกถึงความเข้มแข็งภายใน ความเข้มแข็งที่เกิดจากการต่อสู้ และความรักของแม่ วันหนึ่ง เธอพบโอกาสใหม่อีกครั้ง ธุรกิจเล็กๆของเธอเริ่มขยาย ลูกค้าเริ่มคุ้นหน้า และเพื่อนใหม่ที่จริงใจ เริ่มเข้ามาในชีวิต ลินหยุดมองฟ้า ดวงดาวส่องแสงสว่าง เธอยิ้มกับตัวเองเบาๆ หัวใจที่เคยแตกสลาย ตอนนี้เต็มไปด้วยความหวังและความรักแท้จริง เดือนต่อมาลินเริ่มคุ้นชินกับชีวิตใหม่ ร้านเล็กๆของเธอกลายเป็นสถานที่อบอุ่น มีเสียงหัวเราะของลูกค้าและเสียงหัวเราะของลูกชายที่วิ่งเล่นรอบร้าน ทุกอย่างดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง เช้าวันหนึ่ง ลินพบเด็กหญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าร้าน เธอดูสับสนและหิว ลินเรียกลูกชายมาดู แล้วถามเด็กคนนั้นด้วยรอยยิ้มอบอุ่น หนูหิวหรือเปล่ามากินข้าวกับเราไหม เด็กหญิงพยักหน้า ลินจัดอาหารให้ เด็กคนนั้นกินอย่างอร็ดอร่อย สายตาเต็มไปด้วยความขอบคุณ และนั่นทำให้ลินนึกถึงตัวเองในวันเก่าๆ วันที่ไม่มีใครช่วยเหลือไม่มีใครเข้าใจ หัวใจลินอบอุ่น เธอรู้ว่า ความยากลำบากในอดีตทำให้เธอเข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่น และทำให้เธอมีความเมตตาที่แท้จริง ในค่ำคืนหนึ่ง ลินพาลูกชายไปนั่งริมระเบียงบ้าน มองดาวที่สว่างไสว เธอพูดกับลูกชายเบาๆ แม่อยากให้ลูกจำไว้นะ คนที่เคยทำร้ายเรา ไม่ได้กำหนดอนาคตเรา แต่ความรักและความเข้มแข็งของเรา เป็นสิ่งที่จะพาเราไปข้างหน้า ลูกชายยิ้ม มือเล็กๆของเขากุมมือแม่แน่น และลินรู้สึกถึงพลังแห่งความหวัง ที่ไม่ว่าใครจะทำร้ายหรือหักหลัง ก็ไม่มีวันพรากไปจากหัวใจแม่กับลูก เธอถอนหายใจเบาๆ รอยยิ้มของแม่และลูกส่องสว่างกว่าดวงดาวบนฟ้า และความเจ็บปวดทั้งหมด ถูกเยียวยาโดยความรักความเข้มแข็งและความหวัง เวลาผ่านไปหลายเดือน ลินและลูกชายปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ได้อย่างเข้มแข็ง ร้านเล็กๆของเธอกลายเป็นที่รู้จัก มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มเต็มร้าน ทำให้ลินรู้สึกว่า เธอไม่ได้สูญเสียอะไรไปจริงๆ บางวัน ลินพบว่าตัวเองกำลังนั่งคิดถึงมิน อดีตเพื่อนรักที่หักหลัง แต่เธอไม่รู้สึกโกรธ เพียงแค่เห็นว่า ทุกอย่างที่มินทำกรรมได้ตามทันแล้ว และชีวิตของลินดำเนินไปอย่างสงบและมั่นคง วันหนึ่ง ชายสูงอายุที่เคยช่วยเธอเรื่องงานนำโอกาสใหม่มาให้ โอกาสที่จะขยายร้านเล็กๆ ให้กลายเป็นธุรกิจที่มั่นคง ลินรับด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความหวัง และคำมั่นสัญญา ว่าจะไม่ยอมแพ้แม้เจออุปสรรคอีก ลูกชายของเธอเติบโตขึ้น เขาเข้าใจโลกและเรียนรู้จากอดีต แต่หัวใจของเขาไม่เคยถูกทำลาย เพราะแม่คอยอยู่เคียงข้าง สอนให้เขาเข้มแข็งและมีความเมตตา ค่ำคืนหนึ่ง ลินและลูกชายมองดาวบนท้องฟ้า เธอพูดด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ชีวิตเราอาจมีวันที่ลำบาก แต่ความรักและความเข้มแข็ง จะทำให้เราผ่านมันไปได้ทุกครั้ง และในคืนนั้น หัวใจของแม่กับลูก เต็มไปด้วยความหวัง ความเจ็บปวดในอดีตกลายเป็นบทเรียน และทุกย่างก้าว คือก้าวสู่ชีวิตใหม่ที่มั่นคงและสงบสุข ฤดูฝนผ่านไป ท้องฟ้าเริ่มสว่างใส ลินและลูกชายใช้ชีวิตในทุกๆวันด้วยรอยยิ้มและความหวัง ร้านเล็กๆของเธอกลายเป็นศูนย์รวมความอบอุ่น เด็กๆหลายคนมาที่นี่เพื่อกินข้าวหรือเพียงแค่หัวเราะเล่น เสียงหัวเราะเหล่านั้น เป็นเหมือนยารักษาหัวใจของเธอ วันหนึ่ง ขณะที่ลินจัดข้าวของในร้าน เธอเห็นเด็กชายตัวเล็กวิ่งเข้ามาพร้อมกับจดหมาย เด็กยื่นจดหมายให้ และพูดว่า คุณลินนี่พี่ชายให้มาครับเขาบอกว่าให้ส่งให้คุณ ลินเปิดจดหมายด้วยความสงสัย และอ่านเนื้อหาอย่างช้าๆ มันเป็นจดหมายจากผู้จัดการธนาคาร แจ้งว่าการกู้เงินบ้านของเธอผ่านเรียบร้อยแล้ว เธอมีสิทธิ์คืนบ้านที่เคยถูกยึด แต่เมื่ออ่านต่อ มีข้อความเพิ่มเติมเขียนด้วยลายมือ คุณไม่จำเป็นต้องเอาบ้านคืน ชีวิตที่คุณสร้างเอง มีค่ามากกว่าบ้านใดๆ ลินนั่งลง น้ำตาไหลริน ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด แต่น้ำตาแห่งความโล่งใจ และความเข้มแข็งที่เธอสร้างขึ้นด้วยตัวเอง ลูกชายเข้ามากอดแม่ เอ่ยเสียงเล็กๆ แม่เรามีความสุขแล้วนะ ลินมองเขา ยิ้มอย่างเต็มใจ และในใจรู้ว่า ความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้น ความหักหลังจากเพื่อนรัก ทุกสิ่ง ล้วนกลายเป็นบทเรียนล้ำค่า ชีวิตของแม่และลูกเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง มีความรักมีความหวัง และมีความมั่นคงที่เกิดจากความเข้มแข็งและความอดทน ลินรู้แล้วว่า แม้ใครจะหักหลังเรา ชีวิตของเราก็ยังอยู่ในมือเราเอง ฤดูร้อนเริ่มเข้ามา ลินกับลูกชายใช้ชีวิตประจำวันอย่างสงบ ร้านเล็กๆเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูกค้า และบรรยากาศอบอุ่นที่เกิดจากความเอาใจใส่ ลินรู้สึกว่าทุกสิ่งที่สูญเสียไปกำลังถูกทดแทนด้วยความสุขและความหวัง เช้าวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังจัดดอกไม้บนเคาน์เตอร์ เด็กหญิงตัวน้อยที่เคยมาอ้อนขอข้าว วิ่งเข้ามาพร้อมรอยยิ้มสดใส เด็กพูดด้วยเสียงตื่นเต้น คุณลินหนูเอาดอกไม้มาฝากค่ะ ลินรับดอกไม้ มองใบหน้าของเด็กหญิง หัวใจอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง เธอคิดได้ว่า แม้ความเจ็บปวดในอดีตจะหนักหนา แต่ความรักและความเมตตาที่เธอมอบให้ จะเติบโตในใจของคนอื่นๆต่อไป ในตอนเย็น ลินนั่งกับลูกชายบนระเบียงบ้าน มองท้องฟ้าที่สว่างใส เธอพูดกับลูกชายเบาๆ แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ และภูมิใจในตัวแม่เองด้วย เราเอาชนะความเจ็บปวดและสร้างชีวิตใหม่ได้ เด็กชายยิ้ม กอดแม่แน่น และลินรู้สึกถึงความสงบ หัวใจแม่และลูกเต็มไปด้วยความหวัง ไม่ว่าจะมีวันไหนที่ยากลำบาก เธอรู้แล้วว่า ความรักและความเข้มแข็ง จะนำพาชีวิตไปสู่อนาคตที่สดใส ฝนบางเบาเริ่มตกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ทำให้หัวใจเธอสั่น เพราะลินรู้ว่า เธอและลูกสามารถฝ่าฝนแห่งความเจ็บปวด และเดินไปสู่แสงสว่างด้วยกัน เวลาผ่านไปหลายปี ลินและลูกชายเติบโตขึ้นด้วยชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังและความรัก ร้านเล็กๆของเธอกลายเป็นศูนย์กลางชุมชน ผู้คนเข้ามาหาอาหารและรอยยิ้ม แต่เหนือสิ่งอื่นใด ที่นี่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความจริงใจ วันหนึ่ง ลินมองลูกชายที่กำลังเล่นกับเด็กๆรอบร้าน เธอจำได้ถึงคืนที่ทั้งสองต้องยืนตากฝน จำได้ถึงความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ความทรงจำเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เธออ่อนแอ กลับทำให้หัวใจของเธอแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ลินหันไปมองฟ้า ฝนหยุดตกแล้ว แสงแดดส่องลงมา ความอบอุ่นของแสงนั้นเหมือนกำลังบอกเธอว่า ชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและความรักกำลังอยู่ตรงหน้า เธอรู้ว่า แม้ใครบางคนจะหักหลัง หรือพยายามทำลายชีวิตเธอ แต่ความเข้มแข็งความรักและความมุ่งมั่นของเธอเอง สามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ และสิ่งเหล่านั้นจะเป็นรากฐานให้ลูกชายของเธอเติบโตอย่างเข้มแข็งและมีความสุข ลินยิ้มให้กับลูกชาย เด็กชายวิ่งเข้ามากอดแม่แน่น สายตาเต็มไปด้วยความรักและความเชื่อใจ ในใจลิน เธอรู้แล้วว่า นี่คือชีวิตที่เธอสมควรมี ชีวิตที่เกิดจากความอดทนความเข้มแข็งและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ แสงแดดอบอุ่นลมพัดเบาๆ เสียงหัวเราะของลูกชายและเพื่อนๆดังไกล ลินยืนมอง หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ และรอยยิ้มของเธอส่องสว่างกว่าดวงดาวใดๆ นี่คือจุดจบของบทหนึ่ง แต่เป็นการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่แท้จริง